สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูบ่อสวยๆครับ จะเลี้ยงปลานะครับ ก็ต้องเตรียมบ่อ ก่อนที่จะลงปลานะครับผม ควรที่จะมีหลุมลึก มุมใดมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลุมตรงนี้เขาเรียกหลุมไว้ วางท่อพญานาคหรือว่าหัวกะโหลกนะครับ ท่อสูบนะครับ แล้วก็ทำ slope ตรงกลางนะครับ slope เป็นรูป ตัว U หรือตัว V นะครับ เวลาเราสูบนะครับ ปลาจะได้ มารวมกันที่นี้ที่เดียวนะครับ ที่หลุมที่เดียวครับ นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดีๆครับบ่อ ต้องทำความสะอาดด้วยครับ ต้องสะอาด เวลาเราสูบนะครับ น้ำก็จะรวมรวมกันที่นี้ที่เดียวนะครับ แล้วก็ปลาเช่นเดียวกันครับ ปลาก็จะมาลงอยู่ที่หลุมนี้ที่เดียว เวลาจับ ก็จะได้ง่ายนะครับ ผม ง่ายในการจับครับ ผม ปลาจะมารวมอยู่ที่เดียว จับง่าย แล้วก็ ใช้เวลาไม่นานในการจับ จับปลาเป็นแสน สองแสน สามแสน สี่แสน ก็ จะง่ายขึ้นครับ แล้วก็จะไว นี่ครับ ต้องมีหลุม สำคัญต้องมีหลุมนะครับ มีหลุม ลึกมุมใดมุมหนึ่ง จะลึก ตรงมุมก็ได้นะครับ มุมบ่อ หรือจะลึกตรงกลาง ลึกมุมบ่อนี้ เวลาเราสูบ ไปอีกบ่อหนึ่งก็ จะได้ง่ายนะครับผม แล้วก็นี่ครับ เป็นไฟครับ โซลาร์เซลล์ไว้ล่อแมงครับ จะช่วยประหยัดอาหารนะครับ เปิดลงไปในน้ำนะครับ ยิงไฟ ลงไปในน้ำนะครับ เพื่อที่จะล่อแมลงนะครับผม เพื่อที่จะล่อแมลง ให้ปลากิน ครับผม ประมาณนี้ครับ สั้นๆ ง่ายๆครับ สงสัยอยากมีเรื่องสอบถามการเตรียมบ่อ เรื่องน้ำ ก่อนลงปลา ต้องทำยังไงนะครับ อ่า อันนี้จะจับเสร็จแล้วนะครับ เราก็ควรที่จะหว่านปูนขาวเลยนะครับ หว่านปูนขาวเพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะครับผม ฆ่าเชื้อ ฆ่าลูกปลาหรือปูหอยนะครับ เพื่อที่จะลงปลาชุดต่อไปนะครับผม ต้องหว่านปูนขาวครับ เพื่อฆ่าเชื้อนะครับผม หว่านปูนขาวทิ้งไว้นะครับ อ่า สามถึงสี่วันหรือหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพื่อที่ทำการฆ่าเชื้อแล้วเราก็ จะได้เอาน้ำ น้ำลงมานะครับ ลงมา เพื่อที่จะลงปลาในชุดต่อไปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ